ความจริง โลกเรามีอายุ 4,500 ล้านปี ส่วนมนุษย์กำเนิดมา 140,000 ปี งั้นมาลองเทียบกันดูเล่นๆ ถ้าหากว่าเราย่อเวลาของโลกให้กลายเป็น 24 ชั่วโมง หรือ 1 วันเต็มๆ ที่เรามาอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ คิดดูว่านานเท่าไหร่ 3 วินาที แค่ 3 วินาที แล้วดูสิ่งที่เราได้ทำไว้ เราเรียกเผ่าพันธุ์ของตัวเราเองว่าโฮโมเซเปียน แปลว่าคนฉลาด แต่ว่าเราฉลาดจริงๆ งั้นเหรอ ฉลาดใช่ ฉลาดดีที่ฉลาด แต่ว่าอย่าฉลาดเกิน เพียงเพื่อตัวเอง ใช่ เราแยกอะตอมได้ ใช่ เราสร้างเครื่องจักรออกท่องทั่วจักรวาลเพื่อออกตามหาบ้านหลังใหม่ แต่ในขณะเดียวกันอะตอมที่เราแยกมันสร้างสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมา และขณะที่เรากำลังสำรวจกาแล็กซี่ใหม่ เรากลับทอดทิ้งบ้านหลังเก่าที่เราอยู่กันตอนนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ความฉลาด ความฉลาดนั้นต่างออกไป พวกเราทุกคนมีความฉลาด แต่ว่าเรากลับเลือกปิดหูตัวเองจากเสียงกรีดร้องของธรรมชาติ เลือกจะปิดตาเมื่อเห็นมันดิ้นทุรนทุราย คนฉลาดต้องรู้ว่าทุกการกระทำนั้นมันจะส่งผลกลับมา ลองคิดดู ถ้าหากว่าเราฉลาด เราคงจะไม่ช็อกที่ได้เห็นพายุพัดกระหน่ำซัดหนักกว่าเมื่อก่อน หรือภัยแล้ง เฮอริเคน หรือไฟป่าที่ชุกชุมจนรุ่มร้อน เพราะมลพิษที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าก่อน ทั้งคาร์บอน ทั้งต้นไม้ที่ถูกตัดตอนจนเหลือแค่ขอน ทำลายทุกสถิติ และอัตราการสูญพันธุ์ของสัตว์ที่เพิ่มเป็น 1,000 เท่าจากปกติ และในอีก 10 หรือผ่านไปนานกว่านั้นอีกสัก 100 ปี เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่น่าหลงใหลในหนังสือเด็กน้อยที่เคยมี มันจะสูญพันธุ์และหายไป ไร้สิงโต แรดจากไป ทั้งเสือ กอริลลา แม้แต่ช้าง หมีขั้วโลกหายไป ใน 3 วินาที